วันนี้เราจะมาแนะนำหน้าพระฉ่องเอ่งต๋านกันครับ
สำหรับสถานเทพโอสถทิพย์มีพระประธานคือองค์ กำเทียนไตเตข้อจิงหยินนะฮะซึ่งเป็นปรมาจารย์ของ สายวิชาลี่ซานนะครับลี่ซานพ่าย และอีกหนึ่งองค์ก็คือองค์เต๋วฮวนโซย หรือว่าที่รู้จักก็คือบูใจซิงนะฮะเกี่ยวกับเงินทองความร่ำรวยโชคลาภ ซึ่งมาในปางดุนะครับเทพเจ้าโชคลาภปางดุ นะครับและอีกหนึ่งองค์ก็คือเตียวฮุเทียนซือนั่นเองซึ่งเป็นปรมาจารย์ที่สูงสุดของทางความเชื่อเต๋านะเป็นศาสดาเต๋าอีกหนึ่งองค์นะครับสถานที่โอสถทิพย์แห่งนี้ มีเทวรูปที่สวยเด่นเป็นเอกลักษณ์ ทุกองค์นะฮะ และอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นชิงจุ้ยจอซือหรือที่คนไทยเรารู้จักก็คือพระหมอนะฮะหรือว่าจอซือกองนะฮะซึ่งเป็นพระภิกษุจีนที่ได้รับการนับถือจากชาวจีนฮกเกี้ยนอย่างกว้างขวางนะฮะ สำหรับอีกองค์นึงก็คือเป็นเทียนสองเต็งโง่หรือหมาเจ้าโผนะครับเป็นเทพเจ้าที่เป็นที่นิยมของชาวจีนโพ้นทะเลนะฮะในการกราบไหว้บูชามาอย่างยาวนานนะฮะก็องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ทางสถานเทพโอสถทิพย์มีการนับถือกันมา ตั้งแต่แรกเริ่ม นะ
ทางสถานเทพโอสถทิพย์มีการให้ความนับถือพระหมอเทวดาหรือว่าโปเซ้งไต่เต รวมถึงเทพเจ้าที่ชาวจีนฮกเกี้ยนชาวจีนพ้นทะเลนับถือ
ก็บ๊อบบี้
และกราบไหว้บูชากันมาอย่างยาวนาน
เหลือ
โดยสถานเทพโอสถทิพย์เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์วัฒนธรรม
หยิบไปเลย
แบบแผนจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมดั้งเดิมของชาวจีนพ้นทะเล โดย ทางสถานเทพโอสถทิพย์จะนำหลักการความเชื่อของศาสนาเต๋าผนวกกับความเชื่อของ ชาวจีนพ้นทะเลรูปแบบความเชื่อพื้นบ้าน เพื่อตอบโจทย์ผู้ศรัทธาให้มีความมั่นคงเจริญอย่างยิ่งยวด
ก็ทันที ก็วางให้ถึงสิ
และพบแต่ความมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไป
ระวัง
สวัสดีครับ